สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ หลาย ๆ ครั้งนะครับที่เพื่อนๆหลาย ๆ คนสงสัยเกี่ยวกับฝาหม้อน้ำนะครับ ฝาหม้อน้ำเนี่ยเราเคยเห็นตัวเลขบนฝาหม้อน้ำบางที ศูนย์จุดเก้า บางที หนึ่งจุดหนึ่ง มันคืออะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลองมาดูกันนะครับว่าการใส่ฝาหม้อน้ำเนี่ยให้ถูกเบอร์หรือผิดเบอร์มันเกิดผลเสียยังไงนะครับอลองดูตัวอย่างครับอันติสคันนี้นะครับ ปกตินะครับ ถ้าฝาหม้อน้ำค่าแรงดันมาตรฐานของมันนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดเก้า นะครับ คือตัวนี้ จะมี ศูนย์จุดเก้า บาร์นะครับ ที่ระบุอยู่ตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าบางทีมันก็จะไม่มี ศูนย์จุดเก้า ถ้าฝารุ่นใหม่ๆนะครับ จะมีโลโก้เดนโซแทนนะครับ หรือว่าเราดูตรงนี้ครับ หนึ่งร้อยแปด กิโลปาสคาลนะครับ ก็คือค่าแรงดันถ้าตีเป็นบาร์ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง บาร์ แต่ตัวนี้คือ ศูนย์จุดเก้า บาร์ ซึ่งอันติสเนี่ยใส่เบอร์นี้ นะครับ ศูนย์จุดเก้า กับ หนึ่งจุดหนึ่ง ต่างกันยังไงนะครับ ต่างกันตรงสปริงตรงนี้ นะครับ มันจะมีความอ่อนหรือความแข็งไม่เท่ากัน ถ้าเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง มันก็จะแข็งกว่านะครับ ในกรณีที่เราใส่ มาตรฐานคือ ศูนย์จุดเก้า แต่เราใส่ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย เวลาน้ำนะครับ มันเดือดแล้วมันร้อนมากๆ มันก็จะไปพยายามดันวาล์วตัวนี้นะครับ ให้เปิด นะครับ ถ้า หนึ่งจุดหนึ่ง มันก็จะแข็ง หลายๆคนบอกว่าก็ใส่มาตั้งนานแล้วไม่เห็นเป็นไรนะครับ วันนี้เรามีเคสตัวอย่างคันนี้เลย ใส่มาตั้งนานแล้วไม่เห็นเป็นไร ใช่ครับ ตัวท่อหม้อน้ำนะครับ หรือระบบน้ำนะครับ มันก็จะทนแรงดันได้ระดับหนึ่ง แต่เพราะว่า เวลาเราใช้ไปเนี่ย มันเกิดการเสื่อมสภาพแบบท่อหม้อน้ำอันนี้ครับ ปกติมันก็ทนได้นี่นาตั้งหลายหลายปีที่ผ่านมา พอถึงวันหนึ่งมันทนแรงดันไม่ได้ ก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นครับ ท่อหม้อน้ำนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ การใส่ฝาหม้อน้ำที่แรงดันเกินมากๆนะครับ วันหนึ่งทนไม่ไหวก็จะเป็นอย่างนี้ครับ สีทนไม่ได้พุ่งปรี๊ดปรี๊ดอย่างนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวตรงนี้นะครับ นะครับ ก็จะพุ่งอย่างนี้เลย อ่า ก็คือตอนนี้นะครับ ท่อหม้อน้ำมันสุดจะทนกับฝาหม้อน้ำมันนี้แล้วนะครับ ก็ ระเบิดได้หนูก็ระเบิดกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะครับ การใช้ฝาหม้อน้ำนะครับ มีความสำคัญมากนะครับ บางทีอะไรก็ใช้ได้ อย่าไปเชื่อช่างนะครับ ใส่ให้ตรงเบอร์นะครับ จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปดีๆนะครับ ที่เราเอามาฝากกันจากคุณหนึ่งครับ สวัสดีครับ